ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนของการให้ข้อมูลกับคนไข้นะคะ เพื่อที่ว่าจะลดความวิตกกังวลในขณะที่จะคลอดนะคะ ก็เราจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับวิธีเบ่งคลอดที่ถูกวิธีนะคะ โดยที่ขณะที่ผู้คลอดนะคะ จะคลอดนะคะแล้วก็แนะนำให้คนไข้นะคะ ยกหัวยกศีรษะขึ้นมานะคะ แล้วก็เอาเอาคางนะคะชิดหน้าอกไว้แล้วก็เบ่งลงก้นแรงๆนะคะ โดยที่มือทั้งสองข้างนะคะ จะจับไว้บริเวณที่ ขาทั้งสองข้างนะคะ แล้วเบ่งและเบ่ง เบ่งคลอดนะคะ ลงก้นอย่างช้าๆนะคะ โดยที่สุดลมหายใจเข้าอย่างลึกๆนะคะ แล้วแนะนำเกี่ยวกับคนไข้นะคะ อย่าใช้มือนะคะ มาสัมผัสบริเวณผ้านะคะ ที่ ตั้งไว้บนหน้าท้องนะคะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อนะคะ แล้วอีกอย่างนะคะคือเอ่อแนะนำเกี่ยวกับ คนไข้นะคะ อย่าให้ใช้มือนะคะ ไปสัมผัสบริเวณอวัยวะเพศนะคะ เพราะจะทำให้เมื่อเราทำความสะอาดแล้ว เมื่อใช้มือไป ไปสัมผัสบริเวณอวัยวะเพศ ก็จะทำให้เกิดการติดเชื้อ แล้วก็แผลบริเวณนั้นก็จะทำให้หายช้ามากขึ้นนะคะ ก็สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนของการทำความสะอาดอวัยวะเพศของผู้คลอดนะคะ ก็วิธีการทำความสะอาดมารดาในระยะคลอดนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะเตรียมนะคะ เราจะเตรียมน้ำยาสองถ้วยนะคะ ถ้วยแรกจะเป็น Hibiscrub นะคะ แล้วก็ถ้วยที่สองคือจะเป็น normal saline นะคะ ก็อันดับขั้นตอนการทำนะคะ ก็จะมีดังนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะใช้ น้ำยา Hibiscrub ก้อนแรกนะคะ โดยที่เช็ดที่หัวหน่าวนะคะ ขึ้นไปที่ในระดับหน้าท้องนะคะ ถึงในระดับสะดือนะคะ แล้วก็ทิ้งไปนะคะ ก้อนที่สองนะคะ จะเช็ดที่ระดับของหน้าขาด้านไกลตัวก่อนนะคะสองส่วนสามของหน้าขา โดยถึงที่แก้มก้นนะคะ แล้วก็ทิ้งไปนะคะ ก้อนที่สามนะคะ จะเช็ดที่หน้าขาด้านใกล้ตัวนะคะ ถึงแก้มก้นสองส่วนสามของหน้าขาเช่นเดียวกันค่ะ ก้อนที่สี่นะคะ ก็จะเช็ดที่แคมใหญ่และแคมเล็กด้านไกลตัวนะคะ ทิ้งไปนะคะ ก้อนที่ห้านะคะ จะเช็ดที่แคมใหญ่และแคมเล็กด้านใกล้ตัวนะคะ และก้อนที่หกเป็นก้อนสุดท้าย จะเช็ดที่ midline ถึง anus นะคะ ทิ้งไปค่ะ ถ้วยที่สองนะคะ จะเป็นน้ำยา normal saline นะคะ โดยเราจะใช้ก้อนแรกนะคะ เช็ดที่กระดูกหัวหน่าวถึงระดับสะดือเหมือนกันนะคะ ทิ้งไปนะคะ ก้อนที่สอง ที่หน้าขานะคะ ด้านไกลตัวถึงแก้มก้น ในระดับสองส่วนสามของหน้าขาเช่นเดียวกันค่ะ ก้อนที่สามนะคะ ด้านใกล้ตัวนะคะ สองส่วนสามของหน้าขาเช่นเดียวกันค่ะ ก้อนที่สี่นะคะ แคมใหญ่และแคมเล็กด้านไกลตัวนะคะ ก้อนที่ห้า แคมใหญ่และแคมเล็กด้านใกล้ตัวนะคะ และก้อนที่หกเป็นก้อนสุดท้ายนะคะ จาก midline ถึง anus เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ ก็หลังจากที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราก็ควรแนะนำมารดานะคะ อย่าให้เอามือนะคะ มาแตะบริเวณที่เราทำความสะอาดนะคะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อนะคะ
เตรียมอุปกรณ์ทำคลอดนะคะ ก็จะประกอบด้วยเซตทำคลอดหนึ่งเซตนะคะ แล้วก็เซตเครื่องมือทำคลอดหนึ่งเซต แล้วก็ต่อไปนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เราจะต้องเพิ่มเติมเข้าไปในเซตทำคลอดนะคะ ก็อย่างแรกก็จะเป็นลูกสูบยางแดงนะคะ ไว้สำหรับดูดเมือกในปากในจมูกของทารกในขณะแรกคลอดนะคะ ต่อไปจะเป็นสายยางแดงนะคะ ไว้สำหรับสวนปัสสาวะในกรณีที่หญิงตั้งครรภ์นะคะ มีปัสสาวะข้างในกระเพาะปัสสาวะมาก ซึ่งจะเป็นผลทำให้มีผลต่อการเคลื่อนต่ำของทารกในขณะคลอดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นไซริงสิบซีซีพร้อมเข็มเบอร์สิบแปด แล้วก็เบอร์ยี่สิบสี่นะคะ ไว้สำหรับฉีดยาชาในกรณีที่ว่าต้องตัดแผลฝีเย็บนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเข็มสำหรับเย็บแผลฝีเย็บนะคะ ก็จะเป็นเข็มราวกับเข็ม cutting นะคะ แล้วก็จะเป็น catgut เบอร์สองศูนย์นะคะ ไว้สำหรับเย็บแผลฝีเย็บ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นสายยางรัดคอร์ดจำนวนหนึ่งเส้นนะคะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นสำลีนะคะ สำลีนี้จะเป็นสำลีชุบ normal saline solution นะคะจำนวนสี่ก้อนนะคะ แล้วก็จะเป็นสำลีชุบแอลกอฮอล์จำนวนสองก้อนนะคะ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์ดังกล่าวพร้อมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะถึงขั้นตอนที่เราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ให้เสมอนะคะ ในขณะทำคลอดนะคะ ก็พอเราหยิบเซตออกมาเราก็ต้องดูวันอายุของเซตด้วยนะคะ เพราะว่าจะมีผลต่อการติดเชื้อของคนไข้นะคะ ก็ในขณะที่เราเปิดเซตนะคะ เราก็ต้องยึดหลักสะอาดปราศจากเชื้อด้วยนะคะ ซึ่งในเซตทำคลอดนะคะ ก็จะมีผ้าทั้งหมด หก ผืนด้วยกันนะคะ ก็ผ้าผืนแรกนี้นะคะ ก็จะเป็นผ้าสำหรับ เอ่อ รองคลิปเด็กในขณะที่เรานำทารกไปวางบนคลิปนะคะ ผ้าผืนต่อไปนี้จะเป็นผ้าสำหรับ เอ่อ รองตัวทารกในขณะทำคลอดนะคะ จะมีด้วยกันสองผืนนะคะ แล้วก็ผ้าอีกสองผืนนี้ก็คือจะเป็นผ้าที่ไว้สำรองในขณะที่มีการปนเปื้อนมากจนเกินไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นถุงเท้านะคะ ก็จะมีทั้งหมดสองผืนด้วยกันนะคะ แล้วก็ผืนสุดท้ายนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเจนนะคะ ว่าจะมีลักษณะเป็นผ้าผืนใหญ่ แล้วก็มีความหนานะคะ ไว้สำหรับรองก้นของคนไข้นะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นในถ้วยเซตทำคลอดนะคะ ถ้วยใบแรกก็จะเป็นถ้วยสำหรับใส่รกนะคะ ในขณะที่เราทำคลอดรกนะคะ ก็ในถ้วยนี้เขาจะใส่ผ้า safe perineum มาให้สองผืนทั้งหมดด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีสำลีที่ไว้สำหรับฟาดคนไข้ในขณะที่เรามีการเย็บแผลฝีเย็บนะคะ แล้วก็ ที่มีลักษณะก๊อซเป็นม้วนอย่างนี้ก็คือ ซับก๊อซนะคะ ไว้สำหรับอุดห้ามเลือดในขณะที่เราเย็บแผลฝีเย็บนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าก๊อซนะคะ แล้วก็ ใส่สำลีที่ว่าไว้สำหรับฟาชชิ่งในถ้วยขนาดกลางนี้นะคะ เตรียมให้พร้อมนะคะ แล้วพอเราเตรียมอุปกรณ์ข้างในเซตเสร็จแล้วนะคะ เราก็เพิ่มเติมในอุปกรณ์ที่ยังไม่ได้มีอยู่ในเซตนะคะ ก็ อย่างแรกก็จะเป็นเซตเครื่องมือทำคลอดนะคะ ก็อย่างเดียวกันนะคะ ก็ควรที่จะดูวันเดือนปีหมดอายุให้เรียบร้อยนะคะ ก็แกะห่อเซตด้วยด้วยหลักสะอาดปราศจากเชื้อเหมือนกันนะคะ ก็ในเครื่องมือทำคลอดนะคะ ก็จะประกอบด้วย กรรไกรตัด เพอริเนียมหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ จะมีกรรไกร อาร์เทอรี่โค้งสองอันนะคะ ไว้สำหรับ แคมสายสะดือนะคะ ในกรณีที่เราจะตัดสายสะดือของทารกนะคะ ก็จัดเรียงลำดับให้เรียบร้อยนะคะ ลำดับการใช้ก่อนหลังด้วยนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราสะดวกในการหยิบใช้สอยนะ เครื่องมือนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกรรไกรตัดสายสะดือนะคะ ก็อันนี้จะเป็น needle holder นะคะ ไว้สำหรับจับเข็มในกรณีที่เราเย็บแผลฝีเย็บนะคะ แล้วก็จะประกอบด้วยกรรไกรตัดไหมนะคะ หนึ่งอัน แล้วก็ tooth forceps อีกหนึ่งอันนะคะ จากนั้นเราก็เติมอุปกรณ์ที่เราเตรียมมาทั้งหมดเข้าไปในเซตทำคลอดนะคะ ก็จะเป็นลูกสูบยางแดงเหมือนที่ได้อธิบายไปตอนแรกแล้วนะคะ ก็แกะด้วย หลักสะอาดปราศจากเชื้อเช่นเดียวกันนะคะ ก็สำหรับไซลิงนี้ในกรณีที่คนไข้ ตั้งครรภ์ในท้องที่สองหรือท้องที่สามในบางรายก็จะไม่มีการตัดแผลฝีเย็บนะคะ แต่ว่าถ้าในท้องแรกเราก็ต้องมีการตัดนะคะ แต่ว่าในทางที่ดีเราก็ต้องควรที่จะมีการเตรียมเครื่องมือให้พร้อมใช้อยู่เสมอนะคะ ก็อย่าลืมเข็มด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสายยางรัดขอดนะคะ ก็จะมีลักษณะเล็กนิดนึงนะคะ ต้องเก็บในที่ที่สามารถมองเห็นแล้วก็หยิบใช้ได้ รวดเร็วนะคะ แล้วก็เข็ม เข็มเย็บแผลฝีเย็บนะคะ แล้วก็แคทการ์ดเบอร์สองศูนย์นะคะ ก็เพิ่มสำลีแอลกอฮอล์สองก้อนนะคะ ไว้สำหรับในขณะที่เราตัดสายสะดือทารกนะคะ ก็ใส่ในถ้วยใบเล็ก แล้วก็เพิ่มสำลี normal saline อีกสี่ก้อนที่ว่าเตรียมไว้ตอนแรกนะคะ ไว้สำหรับเช็ดตาทารกนะคะ ค่ะ ก็มีน้ำยาที่ต้องเพิ่มเติมเข้าไปในเซตทำคลอดอีกสามอย่างด้วยกันนะคะ อย่างแรกก็จะเป็น normal saline solution นะคะ ใส่ในถ้วยที่มีสำลีอยู่นะคะ เพื่อที่จะ flushing ในกรณีในขณะที่เราเย็บแผลฝีเย็บ หรือว่าในขณะที่เราเย็บแผลฝีเย็บเสร็จแล้ว เพื่อเป็นเพื่อเป็นการทำความสะอาดชะล้างคราบเลือดต่างๆนะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำยา Hibiscrub นะคะ ไว้ใช้สำหรับหล่อลื่นในขณะที่หัวของทารกมีการโผล่ออกมาภายนอกนะคะ ทำให้มีการเคลื่อนต่ำได้ง่ายขึ้นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเบตาดีน solution นะคะ ไว้ ทาแผลฝีเย็บในกรณีที่เราเย็บแผลฝีเย็บนะคะ ค่ะ สำหรับขั้นตอนในการเตรียมอุปกรณ์ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการเตรียมผู้ทำคลอดต่อไปค่ะ
ตรงนี้ และช่วงทำคลอดให้หนูต้องบรรยายนะ อ๋ออันดับแรกหนูต้องบอกนั่นนะคนไข้ก่อน ใช่ไหม นี่ไงการเตรียม การเตรียมผู้คลอด ไม่มีคนผ้า จะต้องอยู่ด้านนี้แหละ มาอยู่ในเฟรมนี้ไหม ถุงมือ นะ การเตรียมผู้คลอดอันดับแรกคือเตรียมทางด้านจิตใจ
ตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการเตรียมผู้ทำคลอดนะคะ อันดับแรกนะคะเราก็จะ
อธิบาย
ใส่รองเท้าบูทนะคะ แล้วก็ใส่ผ้าปิดปากหรือว่าแมสให้เรียบร้อยนะคะ ก็ขั้นตอนที่ขาดไปตอนนี้ก็คือจะเป็นขั้นตอนการใส่แว่นตาแต่ว่าณที่นี้ไม่ได้เตรียมมานะคะ จากนั้นเราก็ไปล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ พอเราล้างมือเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เป็นขั้นตอนการใส่เสื้อกาวนะคะ ก็หยิบอย่าง หยิบอย่างสะอาดปราศจากเชื้อนะคะ โดยขณะที่เราใส่นะคะ มือเราจะไม่ไปปนเปื้อนกับ ด้านในของตัวเสื้อนะคะ แล้วก็จะต้องให้ผู้ช่วยทำคลอดนี้ ผูกเชือกด้านหลังให้ด้วยนะคะ พอผู้ช่วยผูกเชือกข้างหลังให้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเป็นขั้นตอนการใส่ถุงมือ โดยถุงมือนี้จะต้องเลือกเบอร์ที่ เหมาะสมกับขนาดของมือเราด้วยนะคะ ไม่ควรที่จะเอาเบอร์เล็กเกินไปหรือว่าเบอร์ใหญ่เกินไป เพราะจะทำให้ไม่สะดวกในการทำคลอดนะคะ ก็จะใช้ถุงมือทั้งหมด สองคู่ด้วยกันนะคะ ยึดหลัก sterile นะคะ ขณะที่เราใส่ถุงมือค่ะ เราก็จะใส่ข้างที่ถนัดก่อนนะคะ เลยโดยเอามือที่ไม่ถนัดนะคะ จับ ด้านในของถุงมือข้างที่เราจะใส่นะคะ แล้วก็มือข้างที่เรายังไม่ใส่ถุงมือไม่ควรที่จะไปจับบริเวณนี้นะคะ เพราะจะทำให้เกิดการ contaminate นะคะ จากนั้นก็ต่อไปก็จะเป็นการใส่ถุงมือข้างที่ไม่ถนัดนะคะ โดยเอามือข้างที่ใส่ถุงมือแล้วนะคะ สอดเข้าไปด้านในของถุงมือนะคะ แล้วก็ใส่ถุงมือให้เรียบร้อยนะคะ พอเราใส่ถุงมือนี้ได้ก็คือ เราสามารถที่จะเอามือที่ว่าใส่ถุงมือแล้วมาจับด้านนอกของถุงมือได้นะคะ ก็ถุงมือเราจะใส่ทั้งหมดสองชั้นด้วยกันนะคะ ก็อีกข้างหนึ่งก็จะใส่ลักษณะเดียวกันนะคะ ก็ตกแต่งให้เรียบร้อยให้มีให้สะดวกสำหรับการใช้งานนะคะ ก็ขั้นตอนสำหรับการเตรียมผู้คลอดก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเตรียมผู้คลอด แล้วก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็ควรที่จะมีการเช็คอุปกรณ์อีกครั้งหนึ่งเพื่อความพร้อมในการใช้งานนะคะ ก็อย่างเช่นสายรัดคอร์ดเราก็ควรที่จะมีการใส่เข้าไปใน artery clamp ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อสะดวกในการรัดสายสะดือของทารกนะคะ ก็ลูดเข้าไปประมาณถึงโคนของกรรไกรตรงลักษณะแบบนี้นะคะ ก็วางให้เรียบร้อย แล้วก็ syringe ก็ควรที่จะมีการเตรียมให้พร้อมนะคะ ก็หลังจากที่ circulate มีการทำความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์ของผู้คลอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เป็นขั้นตอนการทำคลอดนะคะ ซึ่งในขั้นตอนการทำคลอดนี้เราควรที่จะมีการปูผ้ายาง ซึ่งมีสองผืนด้วยกันนะคะ เพื่อป้องกันการปนเปื้อนของบริเวณรอบๆเตียง แล้วก็บริเวณของคนไข้นะคะ จากนั้นเราก็จะเอาผ้าผืนแรกนะคะ หยิบเพื่อที่จะไปปูใต้ Radiant Warmer นะคะ ก็ผ้าผืนต่อไปก็จะเป็นผ้าชิ้นใหญ่นะคะ ที่ใช้สำหรับรองก้นของคนไข้นะคะ โดยเราจะต้องพับชายของผ้าเล็กน้อยนะคะ เพื่อป้องกันการ contaminate ระหว่างก้นของคนไข้นะคะ แล้วก็ขณะที่เราจะสอดผ้าเข้าไปก็บอกให้หญิงตั้งครรภ์นะคะ ยกก้นนิดนึงเพื่อเพื่อความสะดวกในการสอดผ้ารองก้นนะคะ ค่ะหลังจากที่เราปูผ้ารองก้นเสร็จแล้วก็จะเป็นขั้นตอนการใส่ถุงเท้าหรือว่าปลอกเท้านะคะ ก็จะเลือกสวมใกล้ตัวก่อนนะคะ เพราะว่าเรานี่สวมเสื้อกาวที่ไม่มีการปนเปื้อนเชื้อโรคนะคะ ถ้าเราสวมทางด้านนู้นก่อนด้านนี้ก็จะทำให้เกิดการปนเปื้อนได้นะคะ แล้วก็สอดมือเข้าไปใต้ผ้านะคะ ก็บอกให้หญิงตั้งครรภ์นะคะ ยกเท้านิดนึงนะคะ เพื่อสวมนะคะ แล้วก็ให้วางเท้าบริเวณรอบนอกของผ้ายางนะคะ ไม่ให้มีการวางเท้าในในผ้าที่ปูไว้นะคะ ก็อีกข้างหนึ่งก็ทำลักษณะเดียวกันนะคะ ก็บอกให้หญิงตั้งครรภ์ยกเท้านิดนึงนะคุณแม่ ก็ผ้าผืนต่อไปนะคะ ก็จะวางบริเวณ หน้าท้องของหญิงตั้งครรภ์นะคะ เพื่อที่ใช้สำหรับวางอุปกรณ์ในขณะที่เราเย็บแผลฝีเย็บนะคะ ก็ผืนต่อไปก็วางต่อบริเวณผ้ารองก้นนะคะ ทำคลอดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ circulate ก็จะทำหน้าที่ในการเชียร์เบ่งของหญิงตั้งครรภ์นะคะ เมื่อเราเห็นศีรษะของทารกโผล่ออกมาข้างนอกนะคะ เราก็จะใช้นิ้วชี้แล้วก็นิ้วกลางนะคะ สอดไประหว่าง ฝีเย็บแล้วก็ศีรษะของทารก ซึ่งในขณะที่เราก่อนเราจะสอดเราจะสังเกตได้ว่า ฝีเย็บของคนไข้จะมีลักษณะโป่งบึงโป่งตึงบางใสนะคะ เพราะว่าในขณะเดียวกันถ้าเราตัดในช่วงนี้ก็คือจะมีการกดของศีรษะทารกบริเวณเส้นประสาทนะคะ ก็จะทำให้มารดานี่จะไม่รู้สึกเจ็บในขณะที่เราตัดแผลฝีเย็บนะคะ ค่ะสำหรับขั้นตอนในการตัดนะคะ สำหรับขั้นตอนในการตัดนะคะ เราก็ใช้นิ้วชี้แล้วก็นิ้วกลางนะคะ สอดเข้าไปนะคะ ระหว่างศีรษะของทารกกับฝีเย็บนะคะ จากนั้นก็จะใช้กรรไกรตัด perineum นะคะ ตัดบริเวณแผลฝีเย็บนะคะ ประมาณ สองถึงประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตรนะคะ ตัดในลักษณะเฉียงนะคะ จากนั้น เราก็จะเมื่อศีรษะทารกโผล่ออกมาประมาณเศษสามส่วนสี่ประมาณเศษสามประมาณ สามถึงสี่ เซนติเมตรนะคะ หรือว่า head count นะคะ เราก็จะใช้มือข้างที่ไม่ถนัดนะคะ โดยใช้นิ้วกลางนิ้ว นิ้วชี้นิ้วกลางแล้วก็นิ้วนางนะคะ กดบริเวณท้ายทอยของศีรษะทารกไว้ เพื่อที่จะไม่ให้ทารกมีการเงยของศีรษะจนเร็วเกินไปนะคะ แล้วก็ส่วนมือข้างที่ถนัดนี้นะคะ เราจะจับผ้า save perineum นะคะ save บริเวณแผลฝีเย็บไว้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้แผลฝีเย็บมีการขาดมากเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็เราจะจะจะเชียร์เบ่งคลอดกันนะคะอือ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 เอาแม่เบ่งอีกทีนะคะใกล้จะออกแล้วนะคะอืออืออือเมื่อศีรษะของทารกโผล่ออกมานะคะ แล้วก็ช่วยทำการหมุนของศีรษะทารกให้เงยขึ้นนะคะ จากนั้นก็จะใช้นิ้วชี้แล้วก็นิ้วกลางนะคะ สอดเข้าไปในปากของทารก เพื่อที่จะดูดเมือกในปากทารกออกให้หมดนะคะ ซึ่งประโยชน์ของการดูดหรือว่า suction สารคัดหลั่งในปากของทารกก็เป็นการเคลียร์ทางเดินหายใจของทารกให้ว่างนะคะ โดยจะดูดในปากแล้วก็ในจมูกของทารกนะคะ จากนั้นก็จะใช้สำลีชุบ normal saline นะคะ เช็ดตาของทารกทั้งสองข้างนะคะ ก็พอศีรษะของทารกโผล่ออกมาแล้วนะคะ เราก็จะทำการหมุนศีรษะของทารก ซึ่งจะหมุนเป็นลักษณะเดียวกับหลังของทารก ซึ่งทารกคนนี้ก็จะอยู่ในท่า อาร์ โอ เอ นะคะ ซึ่งในการทำคลอดนะคะ เราก็จะต้องตรวจสอบก่อนนะคะ ว่าจะมีสายสะดือพันคอทารกหรือเปล่านะคะ ถ้ามีสายสะดือพันคอทารกนะคะ เราก็ควรที่จะคลายสายสะดือโดยการดึงสายสะดือจากด้านหลังท้ายทอยของทารกนะคะ มาทางด้านหน้านะคะ ซึ่งทารกรายนี้ก็ไม่มีการพันของสายสะดือนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการคลอดไหล่แล้วก็ลำตัวของทารกนะคะ ซึ่งจะทำคลอดไหล่หน้าก่อนนะคะ โดยการดึงลงมาด้านล่างประมาณ สี่สิบห้า องศานะคะ ดึงลงมานะคะ เมื่อเห็นซอกไหล่ของทารกด้านบนหรือว่าไหล่หน้าแล้วนะคะ เราก็จะทำคลอดไหล่หลังโดยการดึงศีรษะของทารกให้ขึ้นข้างบนนะคะ พอทารกคลอดออกมาแล้วนะคะ ก็ circulate จะเป็นคนที่จับเวลาแล้วก็จดบันทึกเวลาของทารกคลอดนะคะ ก็จะใช้ผ้าเซฟอีกผืนหนึ่งเช็ดหน้าแล้วก็ลำตัวของทารกนะคะ เพื่อกระตุ้นให้ทารกมีการร้องนะคะ แล้วก็มีการหายใจนะคะ ในขณะเดียวกันเราก็จะมีการดูดเมือกในปากในจมูกด้วยกันนะคะ แล้วก็ในขณะที่ทารกเพิ่งคลอดออกมาใหม่ๆนะคะ circulate จะเป็นคนประเมิน Apgar score ของทารกด้วยนะคะ จากนั้นก็จะเป็นการตัดสายสะดือนะคะ โดยจะใช้ artery สองตัวแล้วก็ทำการตัดสายสะดือนะคะ ซึ่ง artery ตัวแรกก็จะเป็น artery ที่เรารัดสายยางรัด cord ไว้นะคะ โดยจะรัดจากบริเวณโคนของสายสะดือที่ติดกับลำตัวทารกยาวออกมาประมาณสองเซนติเมตรนะคะ ก็ clamp ไว้นะคะ ส่วน artery ตัวที่สองนะคะ ก็จะหนีบออกไปประมาณสองเซนติเมตรเช่นเดียวกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะรูดสาย แต่ก่อนที่เราจะ clamp สาย artery ตัวที่สองนะคะ เราก็ควรที่จะมีการบีบไล่เลือดออกไปก่อนนะคะ จากนั้นก็ clamp สายสะดือ โดย artery อันที่สองนะคะ ก็เมื่อเรา clamp เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์นะคะ เพ้นบริเวณสายสะดือที่เราจะตัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคนะคะ จากนั้นก็จะเป็นการตัดสายสะดือ โดยการตัดสายสะดือนะวางสายสะดือบนนิ้วกลางนิ้วนางนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วชี้กับนิ้วก้อยอุ้มสายสะดืออยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็ข้อควรระวังในการตัดสายสะดือนะคะ ควรที่จะหันปลายกรรไกรเข้าหาผู้ทำคลอดนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้กรรไกรเอ่อไม่ให้ทารกเกิดการบาดเจ็บจากกรรไกรนะคะ ค่ะ ก็มาตัดนี่สมมติว่าตัดสายสะดือแล้วนะคะ พอเราตัดสายสะดือเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะยกทารกเพื่อไปอบอุ่นร่างกายใต้ Radiant Warmer ต่อไปนะคะ แต่ก่อนที่เราจะนำทารกไปนะคะ เราก็ควรที่จะโชว์ทารกให้มารดาดูเพศของทารกก่อนนะคะ เพื่อป้องกันการสับสนนะคะค่ะสำหรับขั้นตอนในการทำคลอดทารกก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการทำคลอดรกค่ะ ค่ะเมื่อเรานำทารกไป warmer แล้วนะคะ เราก็จะเป็นขั้นตอนของการผูกสายสะดือนะคะ ก็จะสาธิตขั้นตอนการผูกให้ดูนะคะ โดยจะใช้ tooth forceps นะคะ ดึงสายสะดือที่อยู่จาก artery โค้งนะคะ แล้วก็ในขั้นตอนการผูกสายสะดือนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางทีเลือดที่อยู่ในสายสะดืออาจจะพุ่งกระฉูดเข้าสู่ตัวผู้ทำคลอดได้นะคะค่ะ นี่ก็เป็นขั้นตอนการผูกสายสะดือทารกนะคะ เมื่อเราผูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็ควรที่จะทำความสะอาดด้วยสำลีเช็ดแอลกอฮอล์นะคะ เพ้นบริเวณรอบสายสะดืออีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อนะคะ
สำหรับขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนของการทำคลอดรกนะคะ ซึ่งขั้นตอนในการทำคลอดรกนี้วิธีที่ใช้มากในปัจจุบันก็คือการทำคลอดรกโดยการดึงหรือที่เราเรียกอีกอย่างว่า control cord traction นะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะทำคลอดรกเราจะต้องมีการประเมินถึงภาวะว่ารกของมารดานี้มีการลอกตัวหรือยังนะคะ โดยเราจะโกยมดลูกขึ้นไปนะคะ แล้วก็สังเกตที่บริเวณสายสะดือ ว่าสายสะดือมีการเคลื่อนตามในขณะที่เราโกยหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่มีการเคลื่อนตามก็แสดงว่ารกมีการลอกตัวแล้ว เมื่อรกมีการลอกตัวแล้วเราเราก็จะทำการ ทำคลอดรกในลำดับต่อไปนะคะ โดยเราจะวางมือซ้ายที่บริเวณเหนือกระดูกหัวหน่าวนะคะ แล้วก็กดลงนะคะ แล้วก็ ดึงสายสะดือ ดึงสายสะดือให้ตึงนะคะ โดยดึงตามแนวทางออกของช่องคลอดนะคะ ก็หลังจากที่ เมื่อเราเริ่มเห็น รกออกมาบางส่วนแล้วนะคะ แล้วก็จะมีการดึงขึ้นในแนวโค้ง เหมือนกับตอนที่เราจะดึงทารกออกที่บริเวณไหล่ด้านบนนะคะ แล้วก็นำขันใบที่ใหญ่ที่สุดนี้มารองที่บริเวณรกจะออกนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีการโกยขึ้นนะคะ เพื่อให้เศษรกแล้วก็เยื่อหุ้มทารกออกมาได้หมดนะคะ ก็ในการกดนี้เราควรที่จะมีการประเมินด้วยนะคะ ถึงแรงกด เพราะว่าการที่เรากดมากจนเกินไปนี้อาจจะทำให้เกิดภาวะมดลูกปลิ้นได้นะคะ ก็สำหรับการทำคลอดรกก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ลำดับต่อไปก็จะเป็นการตรวจรกค่ะ